ครับจะลอง อีเซกิ สามสูบตัวนี้แรงมาเยอะอยู่นะครับ สาม เอ จี อ่าตัวนี้รหัส อี สาม เอ จี หนึ่ง รุ่นนี้ตัวนี้จะมีปั๊ม เอ ซี นะครับนี่ไว้ อ่า ไล่น้ำมันได้ด้วย น้ำมันอยู่ข้างล่างก็ ดูดขึ้นมาเองมัน รุ่นนี้ไม่มีดับข้างปั๊มนะจะดับลิ้นอากาศนะครับนี่เวลาดับเครื่องต้องดับอากาศเอ้าฟังเสียงนะครับเครื่องแจ๋วนะเนี่ยปกติรุ่นนี้ต้องเผาหัวก่อนนะ แต่นี้ตัวนี้เครื่องมันดีไม่ต้องเผานะครับแต่จริงๆไปใช้งานต้องเผานะรุ่นนี้เอ้าฟังเสียงเลย อ่า นะครับไม่ต้องเผาเลย เบาๆน้ำไม่หมด ผมก็จะสาดน้ำให้ทุกตัวนะครับนี่ลองแค่จะสาดน้ำให้ น้ำมันหมดสองมาดูน้ำมันก็หมด เครื่องวิ่ง สวยครับ ไปสองครับผม อันนี้ดับลิ้นนี่เลย เนี่ยเวลาดับเครื่องจะดับลิ้นนี่ครับ เดี๋ยวครับผมโอเคครับ